มหาตมะคานธีไม่ได้เป็นเพียงนักการเมือง แต่ยังเป็นนักปรัชญาผู้ยึดมั่นในอหิงสา หรือการไม่ใช้ความรุนแรง เขาเชื่อว่าความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะความเกลียดชังได้ แนวคิดนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเมือง แต่ยังรวมถึงการฝึกฝนจิตใจให้สงบและมีเมตตา คานธีใช้ชีวิตส่วนใหญ่อย่างสมถะฝึกสมาธิ และอดอาหารเพื่อชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ หลายคนเชื่อว่าการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงนี้ทำให้เขามีพลังจิตที่แข็งแกร่ง ในประวัติศาสตร์อินเดีย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความสามารถพิเศษของคานธี บางคนกล่าวว่าเขาสามารถทำนายอนาคตได้ บางคนเชื่อว่าเขาสามารถรักษาโรคด้วยการสัมผัส แต่เรื่องที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของพลังจิตที่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงได้ ในช่วงเวลาที่อินเดียกำลังเผชิญกับความขัดแย้งทางศาสนาอย่างรุนแรง คานธีได้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อเรียกร้องสันติภาพ มีเรื่องเล่าว่าในเหตุการณ์หนึ่งที่เมืองกัลกัตตา เกิดการจลาจลนองเลือดระหว่างชาวฮินดูและมุสลิม คานธีได้เดินทางไปยังเมืองนั้น และประกาศอดอาหารประท้วงจนกว่าจะเกิดสันติภาพ การรออาหารของคานธีส่งผลกระทบอย่างมากต่อจิตใจของผู้คน ทั้งสองฝ่ายเริ่มตระหนักถึงความสูญเสียและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มพูดคุยกันและหาทางออกร่วมกัน แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันถึงพลังจิตของคานธี แต่เหตุการณ์ที่กัลกัตตาแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความเชื่อ และความตั้งใจจริงของมนุษย์ คานธีเชื่อมั่นในสันติภาพอย่างแรงกล้า และความเชื่อมั่นนั้นได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนรอบข้าง เขาใช้ความสงบภายในของตนเอง เป็นเครื่องมือในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม เรื่องราวของคานธีและพลังจิตที่หยุดสงครามเป็นเรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลก แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามีพลังจิตจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เขาได้แสดงให้เห็นว่าความรัก ความเมตตา และความตั้งใจจริง สามารถเอาชนะความเกลียดชังและความรุนแรงได้ และนี่คือพลังที่แท้จริงที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้